กินข้าวเที่ยงพี่น้อง วันนี้เราได้อะไรมากิน หมี่กะทิค่ะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาพิมพ์กันอยู่ในไอ้ที่มีคนเอาแชร์นะคะ เขาก็เอิ้นหมี่กะทิอิสาน แต่ว่าอยู่ยโสเฮานี่ ทางอีสานเฮานี่ เฮาก็กิน น่าจะมีเกือบจะทุกจังหวัดนะที่มีคนญวน มันเป็นสูตรคนญวนเฮ็ดขายนะคะ แต่กี้นี้ก็เฮ็ดขายอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ด ราดฉ่ำๆ เลยจ้า วันนี้กินกับผัก อันนี้มียอดบักกอกค่ะ ยอดบักกอก แล้วก็ยอดกระโดน เอ้ย ไม่ใช่กระโดน ขออภัย ยอดผักอะไรนะที่เราเอาต้มใส่ไก่ มะดัน มะดัน แล้วก็มีไอ้ใบบักตูมนำค่ะ ใบมะตูมด้วย หนิงก็สิกินรสชาติที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ รสชาติแบบนี้แบบเข้มข้น เราก็จะเติมพริกป่นลงไปนะคะ ก็จะเติมพริกป่นลงไปนำ แล้วก็สิบีบบักนาวนำนะคะ พากันได้อิหยังกินเที่ยงเนาะจ้า ส่วนมากข้าวแลงหนิงจะบ่ค่อยได้แชร์นะคะ เพราะว่าหนิงไปออกกำลังกายมาแล้วก็ข้าวเย็นเนี่ยจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
ผักแกล้มก็มีผักเม็กเนาะ
มีผักเม็ก ผักเม็ก ผักติ้วก็ได้
เข้ากันมากเลยผักเม็ก
ถ้ากินกับผักเม็กนี่สิแบบ มันจะเป็นรสชาติแบบ มันจะมีรสฝาดนะ
อะไรลูก
เราก็จะปรุงกันก่อนนะคะ หมี่กะทิอิสานเรา กะรสชาติก็น่ากินมากนะคะ กินกับอะไร ตอนนี้ก็จะมีถั่วงอกลวกนะคะ แล้วก็มื้อนี้พี่เพิ่นบ่ได้เอาหัวปลีให้เป็นแบบเป็นชิ้นนะคะ เพิ่นหั่นมาให้เลยนะคะ แล้วก็มีพี่เขาใส่พริกทอดมาให้ด้วยนะคะ ของพี่ด้วย แต่ว่านี่ต้องพริกป่นนะคะ พริกป่นโรยลงไปพี่น้อง ขออีกนิดนึงนะคะ เป็นคนกินเผ็ดค่ะ แล้วก็จะบีบมะนาวนะคะ แล้วก็จะบีบมะนาว มะนาวนี่ก็จะขอแบบเปรี้ยวหน่อยนะคะ เปรี้ยว มักกินเปรี้ยวค่ะ รสชาติ ถ้ากินหมี่กะทินี่หนิงจะกินรสชาติที่แบบนั่นเลยนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำปลาลงนิดหน่อย นี่ แล้วเราก็จะกินได้เลยนะคะ รสชาติ ถ่ายเรียวนำค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวกินหลายอยู่ค่ะ ว่างหั้นไปตลาดก็ไปถ่ายอันแกงเห็ดปวกอีพ่อลาวมาแล้ว เพิ่นก็เอิ้นกินนำอยู่ ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวหนูสิกลับไปกินข้าวอยู่บ้าน บ่ได้กินนำเพิ่นนะคะ พ่อลาวก็ต้มกินแบบประมาณแบบว่า กินสองคนนำเมียเพิ่นน่ะนะค่ะ แต่สมมุติว่าแกงก็ประมาณถ้วยหนึ่งอะพี่น้อง แกงเห็ดปวก ชิมก่อนนะ น้ำปลาจักหน่อย พี่ลาวเฮ็ดบ่ค่อยเข้มข้นปานใด เติมพริกป่นอีกหน่อยนะคะ มักเผ็ดๆ พี่น้อง เป็นคนกินเผ็ดจ้ะ เติมน้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งก่อนนะ โอ้ย ปรุงกว่าสิแล้วเนาะ ตัวสิได้กินเนาะ พวกมักปรุงก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ แต่ก็ปรุงเพื่อความอร่อยเนาะ เพื่อความ